เอาข้าวไปกิน เห็นแล้วก็เวทนา
เนาะกินหลายๆเด้อ คงบ่ค่อยได้กินข้าวเบิ่งจากสภาพแล้วนะ
นี่พวกคุณคือเฮ็ดกับเขาแบบนี้ เขากับคนคือกันเด้
พวกฉันเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังผิดเด้ล่ะ ก็แค่ซอยเอาข้าวเหลือมาให้ขอทานเนี่ย
ถ้าพวกคุณต้องการซอยเหลือเขา ก็เฮ็ดกับเขาดีๆก็ได้ เป็นหยังต้องโยนแบบนี้นำ
ให้เฮ็ดจั่งใดมันก็เรื่องของพวกฉัน ปะหลิว
เดี๋ยว พวกคุณจะไปใส่ เดี๋ยว คุณสองคนสิไปใส่ กลับไปขอโทษสองพี่น้องนั่นก่อน
โอ๊ย แล้วคุณสิตามพวกฉันมาหยัง ก็แค่ขอทาน สิขอโทษให้หยัง
คุณเฮ็ดแบบนี้ แล้วสิย่างหนีง่ายๆแบบนี้ได้ติ ไปขอโทษเขาก่อน
ที่พวกฉันเฮ็ดมันก็มีเหตุผลของพวกฉันนั่นล่ะ คุณหยุดตามพวกฉันได้แล้ว
เหตุผลอีหยังของพวกคุณคือเฮ็ดแบบนี้
ปอเขาเคยเป็นหมู่พวกฉัน
ฮะ เป็นหมู่ ยิ่งเป็นหมู่พวกคุณบ่ควรเฮ็ดแบบนี้ เป็นหมู่กัน แทนที่สิเห็นใจกันกลับเฮ็ดกันแบบนี้ติ
ยามนั่นแหละบอกให้ฉันอธิบาย เพราะฉันอธิบายแล้วก็ฟังฉันก่อนแน่ แต่ก่อนน่ะ ปอกับโยเกิร์ตเขามีฐานะร่ำรวย จนมามื้อนึงบ้านเขาล่มละลาย ตั้งแต่มื้อนั้นน่ะเขาก็บ่ได้ติดต่อกับเขาอีกเลย
สิกินหยังสั่งเลยเด้อทุกคน เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ขอบใจเด้อปอ มีเพื่อนสาวเปย์มันดีแบบนี้นี่เอง
จังสั่นน่ะเขาบ่เกรงใจแล้วเด้อ ฮะ อีหลีติแพท ข่าวเธอมั่วบ่เนี่ย ครอบครัวปอเนี่ยนะล่มละลาย มื้อนั่นน่ะ ปอยังไปเลี้ยงเขาเขาสนุกอยู่เลย
อีหลี เฮาเห็นข่าวเขาเว้ามา แล้วเฮาก็ผ่านบ้านปอเมื่อกี้ เห็นเขาติดประกาศขายอยู่
แล้วแบบนี้ปอกับน้องสิเป็นจั่งใดเนี่ยเฮาลองไปหาบ่
ดีๆ ปะ
ปอ เธอเป็นจั่งใดแน่
เขาบ่ได้เป็นหยัง
เอ้า ปอสิลบหน้าเฮาไปเฮ็ดหยัง จากนั้นเฮากับหลิวก็บ่ได้เจอปอกับน้องอีกเลย พยายามตามหาก็บ่เห็น จนมาเห็นเพิ่งนั่งขอทานอยู่นี่ล่ะ
ที่เฮาเฮ็ดแบบนี้อะ เฮาย้านปอลบหน้าเฮาอีก แต่ก่อนน่ะปอรวย พอตอนนี้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ก็คงคิดว่าพวกเฮาอะสิบ่อยากคบนำ ก็คงอายพวกเฮานั่นล่ะ ก็เลยบ่ยอมรับความช่วยเหลือจากพวกเฮา เฮาก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ความจริงเฮาบ่ได้อยากเฮ็ดแบบนี้กับหมู่เลย
เฮาผิดเองล่ะ ที่เฮารับสภาพเจ้าของบ่ได้
ปอ
เฮาเห็นเงินอยู่ในถุงห่อข้าว เฮาก็เลยตามมา เฮายอมรับว่าที่เฮาหลบหน้าพวกเธอเพราะเฮาอาย เฮาอายที่เฮาเคยรวย เคยเลี้ยง เคยให้เงินพวกเธอ แต่พอมามื้อนี้ เฮากลับต้องกลายเป็นคนที่พวกเธอต้องซอยเหลือ มันน่าอายอีหลีเดะ
มันบ่ได้น่าอายเลยปอ ชีวิตคนเฮาน่ะ มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ มีขึ้นมีลง ยามเธอลำบาก พวกเฮาเป็นหมู่เธอ ก็ต้องช่วยเหลือเธอบ่แม่นติ
เฮาเป็นหมู่กันเด้ปอ บ่ว่าเธอสิเป็นจั่งใด เฮาก็เป็นหมู่กันคือเก่า พวกเฮาบ่อยากเห็นเธอลำบากแบบนี้ เธอให้พวกเฮาซอยเธอเด้อ
เด้อปอ เฮากลับมาเป็นหมู่กันคือเก่าเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเพื่อนๆ ที่บ่เคยลืมกัน
ผมขอโทษนะครับ ที่บ่รู้เรื่องแล้วก็ไปว่าพวกคุณแบบนั้น
บ่เป็นหยังดอกจ้า เป็นไผก็คงเข้าใจผิดคือกัน
เอาเป็นว่าเฮาก็เข้าใจกันแล้วเนาะ ป้าปอ โยเกิร์ต เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว